ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ถึงตาคุณเลือกแล้ว ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ถึงตาคุณเลือกแล้ว ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
พลิ้วไหวดั่งสายลมอ่อนโยนเหมือนป่าไม้
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก เหลืออีก10 วินาที
You are on the red team.
กลับไปกันบ้านก่อน
ฉันมาดักรอพี่ตรงนี้ทุกวันเลย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อ
First blood. An enemy has been defeated.
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ เอาไป
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
ดาวกระจาย
หนาวจนขยับไม่ได้เลยเหรอ
You have defeated an enemy. Double kill. You have been defeated.
ขอโทษด้วย
Dragon and Slayer have appeared.
An enemy has been defeated.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เผ่าข้าคืออาบิส
ถอยก่อน รวมตัว
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
ระวัง Dark Slayer ให้ที รวมตัว
เอาไปกิน
Slayer has been defeated.
เร็วขึ้น แรงขึ้น ดุดันขึ้น
An ally has been defeated.
ความหนาวจะปกคลุม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คมมีดนับพัน
Dragon has been defeated.
An ally has been defeated.
You have been defeated.
หมอ กูยอมแล้ว
ข้าเพิ่งจะเริ่มเท่านั้น
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ความหนาวจะปกคลุม พายุหิมะ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Ultimate. You have been defeated.
ของ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
An ally has been defeated.
โจมตี ขอโทษด้วย
ข้าเพิ่งจะเริ่มเท่านั้น เอาไป
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
You have defeated an enemy.
โจมตี
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
An ally has been defeated.
รีบไปกันป้อมก่อน
เอาไปกิน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
Chaos reigns. Void storm. เอาไปกิน
รวมตัว ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ระวัง Dark Slayer ให้
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
รวมตัว
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆเอาไปกิน
Slayer has been
เร็ว แกร่งขึ้น ดุดันขึ้น
Dragon has been defeated.
An ally has been defeated.
สักวันข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
ป้อมเลนกลางของเราถูก โจมตี
Your team has destroyed a tower.
รวมตัว ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ดาวกระจาย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
โจมตี เฟนิกซ์
Your tower has been destroyed.
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ป้อมเลนกลางของ
An ally has been
เราถูกโจมตี
ไม่ใช่ความขี้ขลาดเอาไป
defeated. Your tower has been destroyed.
ดูเกล็ดหิมะนี่สิ
ดาวกระจายเอาไปกิน สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
รวมตัว รวมตัว ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อคมมีดนับพันเล่ม
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill.
Dark Slayer has been defeated.
Double kill.
Nice assist!
Enemy triple kill. Shut down.
แสงสว่างมิอาจชนะความมืดได้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้วด้วย
Your team has destroyed a tower.
ดาวกระจาย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Your team has destroyed a tower. Bloodbath!
その腹がはち切れ
รวมตัว
You have defeated an enemy. Double kill!
ดีมาก
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
ถอย
Enemy ultimate!
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
Shut down!
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Shut down!
รวมตัว
リムル様、とどめを刺してもよろしいです。
Holy Dragon has been defeated.
เร็วขึ้น แกร่งขึ้นดุดันขึ้นอีกข้าเพิ่งจะเริ่มเท่านั้น
รวมตัว
เอาไปกิน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ดังสายฝน
You have defeated an enemy! Shut down! An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ดาวกระจาย
Double kill!
ถอย
An enemy has been defeated!
ความรีบร้อน
โจมตี Dark Slayer
ก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
โจมตีป้อมศัตรูเลยรวมตัวโจมตีระวัง Dark Slayer ให้ที
เอาไปกิน
รวมตัว รวมตัว
ดาวกระจาย สักวัน ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุด
An ally has been
สูงสุด
ถอย
defeated.
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
ความหนาวจะปกคลุม
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
รวมตัว รวมตัว
สักวัน ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
รวมตัว
ดูเกล็ดหิมะนี่สิ ความหนาวจะปกคลุม
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
You have defeated an enemy.
ทอมมี่
You have been defeated. An enemy has been defeated. Double kill. An enemy has been defeated. Enemy double kill.
รวมตัว โจมตีป้อมศัตรูเลยรวมตัว
Enemy ultimate.
ระวัง Dark Slayer ให้ที รวมตัว
แสงสว่างมิอาจชนะความมืดได้ เยอะ
รวมตัว
ใช่
ระวังพุ่มไม้ด้วย รวมตัว
An enemy has been defeated. Double kill.
Infinite Slayer has been defeated. Nice assisting.
ความภักดีจากนินจา
Your team has destroyed a tower.
ฝากดูแลป้อมด้วย ถอย
Your team has destroyed a tower.
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
รวมตัว
สักวันข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
กำลังไป
An ally has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Enemy onslaught.
ถึงคราว
Ultimate.
ข้าแล้วสินะ
ความหนาวจงปกคลุม
Nice assist.
ดูเกล็ดหิมะนี่สิ
Shut down. Shut down.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง
ถอย
Your tower has been destroyed.
โปรยปลาย
You have defeated an enemy. You have been defeated. Enemy double kill.
รวมตัว ถอย
An enemy has been defeated. Enemy bloodbath. Enemy double kill.
And the reunion with my master.
แสงสว่างมิอาจชนะความมืดได้
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
ดาวกระจาย จ้ะ
ดูเกล็ดหิมะนี่สิ
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
ดูเกล็ดหิมะนี่สิ
ใช่
ฝากดูแลป้อมด้วย
เอาไปกิน คมมีดนับพันเล่ม
You have defeated an enemy.
ดาวกระจาย
รวมตัว
เอาไปกิน จ้ะ
Your team has destroyed a tower.
Infinite Slayer has been defeated.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Enemy legendary.
ขอโทษด้วย
Shut down.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะ ถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
กลาง
An ally has been defeated.
สักวัน ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้ เอาไปกิน
กลับไปกันบ้านก่อน รวมตัว
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
ถอย บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Enemy ultimate. An ally has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
จาก
ดาบน้ำแข็งจะช่วยข้าปกป้องอาณาจักรมังกร